วันนี้เมนู ก้อยไข่มดแดงนะคะนี่ อาหาร ปีละครั้งนะคะ ของ ชาวอีสานบ้านเฮาเด้อ แต่ว่าบางคนก็จะกิน สดๆเนาะแต่ยายตาเฮ็ดสุก แล้วก็จะมีหอม ผักชีสะระแหน่ หอมแดง เครื่องปรุงเด้อ ก้อยไข่มดแดงค่ะ เอามาใส่ดู <laughs> ข้าวคั่ว
เอาขัวมันใส่ไหม
ข้าวคั่ว
ใส่และบ่หึ <laughs> โอ้
จะได้กิน เสียบ
<laughs> จะได้กินแซ่บแซ่บบัด
เอาซิมเอา
อืมเข้ม มันหยังคือเข้มแท้ หึ
ใส่ผงชูรส
มันควรคนบ่ทั่ว
มาใส่หลายถ้วย ใส่หน่อยเสียบหน่อยอ่ะไป
มันคนบ่ทั่วจั่งใดบุ หึ
โคเลโคเล คน
ปาดกินสามมื้อก็บ่เบิดอยู่นี่
อืม โอ้ยกินปีละเทื่อได้อแม่เอ้ย เอาซิมมาเนี่ยซิมแม่ซิม
เอาก็ซิมได้เป็นหยังน่ะ
อืมซิม
โอ้เผ็ดอีหลีว่ะกินได้บ่เนาะบ่ตูนะ
เอาซิมทุกกันซิมเลยยกโป้พร้อม
นะ อืมเข้ม กินหลายแนวหลายอย่างเถอะบุ
เอาซิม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 มันซิมดูเห็นเหรอแซ่บบ่
แซ่บบ่บ่เข้มติ
อืมเอาซิมซิมซิม
โอ้เผ็ดอีหลีอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
ยกโป้ แซ่บ อืม สดคำใหญ่ๆตัวบัดน่ะ อืม แซ่บ